พูดถึงความรู้สึกเลยค่ะพี่ที่ได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์อย่างพี่หว่องกาไวอะค่ะพี่เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นคนทำงานในดวงใจหลายๆคนเลย
อืม โอ้เหมือนฝันเลยฮะเอาจริงๆเพราะว่าเราก็ถือเขาเป็นไอดอลคนหนึ่งในการทำหนังของเรานะเราโตมากับหนังเขาในสมัยที่เราเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันเลยครับว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานได้แชร์ประสบการณ์การทำงานได้พูดคุยประชุมกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นโบนัสในการเป็นผู้กำกับที่มันดีมากๆเลยครับผม
อืมในมุมมองการทำงานค่ะพี่บาสเป็นยังไงบ้างคะมันมีความคิดเห็นที่มันแบบหรือว่ามันมีอะไรที่เราได้เรียนรู้ใหม่ๆจากหว่องกาไวไหมคะพี่
คือผมว่าโปรเจกต์นี้มันค่อนข้างจะต่างจากหนังสองเรื่องแรกที่ผมทำเหมือนกันนะเพราะว่า คือสองเรื่องแรกเราเหมือนเรารับโจทย์และ big idea มาใช่ไหมแต่ว่าพอเรื่องนี้เนี่ย คุณหว่องเขาสอนให้ผม รู้จักตัวเองในฐานะของการเป็นคนและการเป็นผู้กำกับฮะตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มคุยกันว่าเราจะทำ story เกี่ยวกับอะไรเงี้ยมันเกิด session ของการแบบ พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทัศนคติหลายๆอย่างในชีวิตนะฮะก่อนที่เราจะคิดเป็นพล็อตนี้ออกมาได้ก็ รู้สึกว่าส่วนตัวมากขึ้นครับผม
อืม อย่างการทำงานเองเห็นบอกว่าก็ต้องมีการนอกจาก location ในไทยก็ต้องบินไปถ่ายต่างประเทศความยากในการไปถ่ายต่างประเทศหรือว่าอุปสรรคเป็นยังไงบ้างคะพี่บาสคะ
โทษทีนะครับพอดี ไม่ได้ยินคำถามขออีกทีได้ไหมครับโทษที
ไปถ่ายต่างประเทศเป็นยังไงบ้างคะเจออุปสรรคอะไรบ้างคะพี่บาส
โอ้ ก็จริงๆอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไปถ่ายต่างประเทศนะมีการไปถ่ายสองเรื่องแรกก็มี part ที่ไปถ่ายต่างประเทศเหมือนกันฮะ อันนี้ก็ อาจจะยากกว่าสองเรื่องแรกตรงที่มันกินเวลา
จ้ะ
หมายถึงว่า story ที่เราต้องถ่ายที่ต่างประเทศเนี่ยมันนาน มันเยอะกว่าที่ผ่านมานิดหนึ่งฮะแต่ว่า ในความยากเนี้ยความโชคดีคือผมได้ทีมงานที่ เป็นเหมือนแบบทีม production house คนไทยที่นู่นนะฮะที่เข้ามาช่วย run ทุกสิ่งอย่างช่วยประสานงานช่วยทำให้การถ่ายทำมันลื่นไหล ก็ต้องขอบคุณทีมงานที่นู่นมากๆครับ
อืม สภาพอากาศอะไรอย่างนี้มีอุปสรรคบ้างไหมคะพี่บาสหรือว่าแบบเจ้าหน้าที่หรือการโดนแบบ location ต่างๆที่มันไม่ได้เป็นตาม plan ที่เราวางไว้อะไรเงี้ยพี่
ครับ จริงๆมันก็มีมาเรื่อยๆผมว่าอันนี้เป็นธรรมชาติของการทำหนังอะนะมันจะมีสิ่งที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาฮะแต่ว่า สิ่งที่น่าจะยากที่สุดจริงๆของผมคือการที่เราต้องเอาตัวเองไปปรับ การทำงานบางอย่างให้เข้ากับคนทำงานที่นู่นมากขึ้นนะมันจะมีช่วงที่เรายังแบบปรับตัวได้ไม่ดีพออะไรเงี้ยที่ทำให้การถ่ายทำมันอาจจะ มีอุปสรรคเกิดขึ้นบ้างในช่วงแรกอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังจากที่เวลาผ่านไปเราเริ่มจูนกันติดมากขึ้นก็ทำให้การทำงานมันลื่นไหลมากขึ้นครับแต่ก็เป็นบทเรียนที่ดีในการเป็นผู้กำกับหนังครับ
อือฮึ และอย่างการร่วมงานกับนักแสดงค่ะพี่บาสค่ะ casting ที่ออกมาหลายคนก็บอกว่ามันลงตัวมากเป็น casting ที่เหมือนมันไม่ได้แบบจับมายัดใส่แต่เป็น casting ที่ตัวละครเขาเลือกมาอย่างเงี้ยพี่บาสมองยังไงบ้างคะที่คนเขาคาดหวังกับตัวละครที่เราปั้นมาขนาดนี้
ผมว่าอย่างที่บอกคือมันมีความ tricky อยู่ประมาณหนึ่งในการทำ cast และการ casting ของนักแสดงทั้งหมดในเรื่องนี้เพราะว่าก็จริงที่ตัวละครหลายๆตัวมัน base จากคนที่มีตัวตนจริงในชีวิตผมนะแต่ว่าพอเราได้นักแสดงกลุ่มนี้มาฮะทั้งหมดเขาค่อยๆ shape character ผมดึงเสน่ห์หลายๆอย่างของนักแสดงที่เราได้มาจูนเข้ากับ character ที่ผมมีในใจแล้วก็สุดท้ายแล้วนักแสดงทุกคนสามารถพา ผมใช้คำว่าพาตัวละครไปได้ไกลกว่าที่ผมคิดเอาไว้แล้วก็เป็นเครื่องพิสูจน์ฮะว่านักแสดงที่ดีจะรู้จัก character ดีกว่าผมในฐานะผู้กำกับหรือคนเขียนบทเสมอซึ่งก็ต้องขอบคุณนักแสดงทีมนี้ครับที่เข้ามารับผิดชอบ part นี้ในหนังเรื่องนี้ครับ
อืม
ขอถามพี่บาสนะคะ ในมุมของพี่บาสผู้กำกับอะค่ะมองว่าในหนังเรื่องนี้มีความกระทำการหว่องยังไงบ้างคะในมุมของหลายคนที่แบบอาจจะไม่เคยดูคุณหว่องกาไวมาก่อนหนังคุณหว่องมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
คือผมว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะผมว่าหนังของคุณหว่องกาไวเนี่ย เสน่ห์ของหนังเขาคือ บรรยากาศคือมวลสารและความรู้สึกฮะเรื่อง story อาจจะไม่ได้ถ้าเทียบกับหนังเรื่องอื่นๆของผู้กำกับอื่น story ของคุณหว่องอาจจะไม่ได้หวือหวาหรือเด่นชัดเท่าแต่ว่าการสร้างมวลความรู้สึกอะฮะอันนี้มันเป็นสิ่งที่หนังเขาโดดเด่นมากๆซึ่ง อย่างถ้าเป็นเรื่องนี้เองผมว่าการ collab กันระหว่างผมกับเขาคือการที่ผมยังคงเป็นผู้กำกับที่ เล่า story อยู่เล่า ตัวละครเล่าธีมที่ค่อนข้างชัดเจนแต่ในเวลาเดียวกันเราก็พร้อมที่จะ adapt การทำงานการถ่ายทำบางอย่างเพื่อดึงให้บรรยากาศหรือโลกของ story เนี่ย มันชัดเจนที่สุดนะซึ่ง ก็ไม่รู้ว่า success ขนาดไหนอันนี้อาจจะต้องฝากให้คนดูเป็นคนตัดสินหลังจากดูหนังครับผม
มีความกังวลไหมคะที่แบบบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าหนังของคุณหว่องกาไวเนี่ยค่อนข้างจะ niche นิดนึงอะค่ะ
อ๋อ อย่างที่บอกเมื่อกี้เลยครับจริงๆผมว่านี่มันก็ เป็นการ collab กันนะซึ่งมันก็ ผมว่าผมยัง สามารถรักษาความเป็นตัวเองในฐานะ filmmaker ได้อยู่นะเพียงแต่ผมมีเหมือนมี โปรดิวเซอร์ดีๆที่ช่วยเข้ามาทำให้โจทย์ในการทำหนังเรื่องนี้ของผมมัน แตกต่างและมันท้าทายขึ้นอีกนิดนึงฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่าหนังมันยังคงเป็นหนังที่ drive ด้วย story ที่ คิดว่าน่าจะดึงดูดความสนใจของคนดูได้อยู่ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขออนุญาตครับสวัสดีครับ
ครับ
ในหนังเนี่ยพี่เดินทางไปถ่าย ที่หลาย location มากมีสถานที่ไหนที่พี่ประทับใจหรืออยากจะแชร์ประสบการณ์บ้างไหมครับ
ในเชิง location ใช่ไหมฮะ ผมประทับใจ
ครับผม
location ทุกที่ในไทยหมดเลยนะคือพอเรามองมัน ทั้งๆที่หลายๆ location มันเป็น location ที่เราผ่านมาแล้วเราเคยเห็นเรารู้จักดีแต่เราพอเรามองมันผ่าน สายตาของตัวละครเรามองมันผ่านสายตาของ filmmaker เรารู้สึกว่า เมืองไทยมันมีเสน่ห์มากเลยฮะในทุกๆจังหวัดที่ตัวละครต้องเดินทางไป โลกของ location เหล่านั้นที่ตัวละครใช้ชีวิตอยู่เนี่ยรู้สึกว่าพอมองด้วยสายตาแบบรู้สึกว่ามันน่าประทับใจเหมือนกันครับผม
ครับผมเมื่อกี้พี่ก็บอกว่าทุกตัวละครในหนังเนี่ยส่วนใหญ่ base บางตัว base มาจากคนที่มีตัวตนในชีวิตพี่จริงๆมีตัวละครไหนไหมครับที่หรือว่าจุดไหนที่มาจากชีวิตพี่บ้างครับ ที่พูดได้นะ
โอเค <laughs> ก็จริงๆจริงๆตัวละครมันของแฟนเก่าในเรื่องอะฮะ
<laughs>
ก็ base จากตัว ใช้คำว่าแฟนเก่าผมแล้วกันนะง่ายๆนะแต่หลายคนที่ คือพอเราคุยกันว่าคุยกับทางคุณหว่องกาไวว่าเราจะทำ story นี้ครับโจทย์แรกที่ผมและคุณหว่องกาไว รู้สึกเห็นพ้องต้องกันเลยคือการทำให้มัน เป็นหนังที่ส่วนตัวที่สุดของผมนั่นหมายความว่าผมต้อง ผ่าน process ของการขออนุญาตเข้าไปกลับเข้าไปในชีวิตของแฟนเก่า หลายๆคนในชีวิตผมฮะที่บางคนก็ไม่ได้ พบปะกันมานานแล้วบางคนเรายังเป็นพูดคุยเป็นเพื่อนได้อยู่อะไรเงี้ย ซึ่งหลายๆ reaction หลายๆความรู้สึกที่ผมได้จาก session การกลับไปเจอพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยผมก็ขออนุญาตนำมาใช้ ในการสร้าง story และในการสร้างตัวละครเหล่านี้ในหนังด้วยฮะก็เลย ก็ค่อนข้างเป็นวิธีการทำงานที่ท้าทายแล้วก็พิเศษมากๆสำหรับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับสุดยอดมาก
ครับผม
พี่บาสถามถึงเพลงประกอบนิดนึงครับพี่ขามีทั้งเวอร์ชันภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยอันนี้ความตั้งใจของเราคือยังไงครับพี่
จริงๆเริ่มที่เวอร์ชันภาษาอังกฤษก่อนเลยนะฮะคือตอนแรกเนี่ยคุณหว่องเขาให้โจทย์มาตั้งแต่ต้นเลยว่า คือถ้าใครที่ดูหนังหว่องกาไวจะรู้เลยว่าเพลงมีส่วนสำคัญมากในหนังของเขาในการ เป็นหนึ่ง องค์ประกอบที่ช่วยสร้างบรรยากาศในหนังนะฮะเพราะฉะนั้นตอนที่ พอเรา finish การเขียนบทแล้วเนี่ย step ก่อนที่จะถ่ายเลยเนี่ยคือคุณหว่องเขาขอให้ทำเพลงประกอบขึ้นมาก่อนเลยครับผมซึ่ง ก็ หลังจากที่ลองแบบผมก็ลองนึกนะว่าเอ๊ะใครที่น่าจะ มารับผิดชอบตรง part นี้ได้แล้วก็คนแรกที่ pop up ขึ้นมาในหัวก็คือพี่สแตมนี่เลยฮะก็เลยเกิดการพูดคุยกันตามที่เมื่อกี้เราแชร์กันไปนะเราก็ส่งบทให้พี่สแตมอ่านแชร์ thinking แชร์ story ของหนังไปแล้วก็สุดท้ายพี่สแตมก็ส่งเพลงกลับมาให้ในตอนที่แบบ ผมยังถ่ายไม่เสร็จเลยฮะแล้วมันกลายเป็นว่าเพลงของพี่สแตม มีส่วนมากๆในการถ่ายทำ part ที่เหลือของหนังแล้วก็มันเป็น มันเป็นจิตวิญญาณของหนังอย่างที่ผมไม่ทันตั้งตัวฮะก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆส่วนเพลงไทยก็ เพลงไทยคือผมว่าอย่างที่บอกคือเพลงภาษาอังกฤษเนี่ยมันพูดค่อนข้างกว้างกว่า พอเป็นเพลงไทยเลยอยากจะใช้โอกาสนี้ในการพูดแบบโฟกัสและก็ single mind ไปที่เรื่องของความสัมพันธ์ ให้มากขึ้นขยายสิ่งนี้ให้มันใช้เวลากับมันมากขึ้นแล้วก็ให้รู้สึก emotional มากขึ้นให้ได้มากที่สุดฮะ แล้วก็ พอมันเป็นการพูดเรื่องความสัมพันธ์ก็เลยนึกถึงการเป็นเพลง duet ที่ก็นึกถึงน้องวีขึ้นมาทันทีที่จะออกมา featuring คู่กับพี่สแตมครับผมก็ได้เป็นเพลงสองเพลงนี้มาครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะสำหรับ
โอเคครับ
เรื่อง
ก็ยังไงขอฝากหนังเรื่อง One for the Road นะครับวันสุดท้ายก่อนบายเธอนะฮะ ก็เป็นหนังที่พวกเราทุกคนตั้งใจทำกันมากๆนะครับแล้วก็อยาก ถ้ามีโอกาสอยากให้ไปรับชมกันในโรงภาพยนตร์ฮะเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะการดูหนังในโรงหนังมันมี โอกาสที่ทำให้เราได้เห็น detail ที่ถูกซ่อนอยู่ในแต่ละเฟรมของหนังนะฮะแล้วก็ได้เห็นความตั้งใจ ในทุก อณูของ คนทำงานทุกคนที่เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะครับยังไงฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่า